Now it's just too late, and we can't go back. I'm sorry, I can't be perfect.
สวัสดีครับมาพบกับผมนาย OHYeaH X Gamer นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเดิมเกมเก่านะครับ ของค่าย Naughty Dog นะครับ พูดทุกคลิปนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมของ PlayStation 1 นะครับ หลายๆคนจะรู้กันแล้วนะครับ ที่ติดตามผมมา ทั้ง 6 คลิปนะครับ part นี้เป็น part ที่ 7 แล้วนะครับ เกมเจ้าหมาป่าแสนกวน Crash Bandicoot นะครับความจริงคำว่า Bandicoot นะครับ ถ้าไปเปิดใน Dictionary นะครับ มันจะแปลว่าหนูชนิดหนึ่งนะครับแต่เราคุ้นเคยดีว่าเจ้า Crash เนี่ยมันมีรูปร่างเหมือนสุนัขจิ้งจอกมากนะครับ ผมก็ขอเรียกว่าเป็นสุนัขจิ้งจอกแล้วกันนะครับโอเคครับ กด Start เกมนะครับ Let's go เข้ามาในส่วนของแมปเลยนะครับ ตอนนี้เราเล่นมายังด่านฮอกวายนะครับ แปลว่าหมูป่านะครับ ด่านนี้จะเกี่ยวยังไงกับเจ้าชื่อฮอกวายชื่อเจ้าหมูป่านี้ เข้าไปลุยกันเลยครับ Loading สักครู่นะครับ ด่านฮอกวายโอเค เจ้าหมูป่าอยู่ข้างหน้านะครับอ๋อด่านนี้เราจะได้รับ บทเป็น เจ้าแคลสที่ขี่หลังเจ้าหมูป่านะครับ โอ้โห กระโดดจ้ำไปเรื่อยครับ ระหว่างที่ขี่นี่นะครับ เราไม่จำเป็นต้องหมุนตัวเจ้าแคลสนะครับ แค่วิ่งไปชนลังนะครับ มันก็พังแล้วครับ แล้วถ้าไปชนเจ้าหนามก็จะตายแบบนี้นะครับ เริ่มมาก็ตายแล้ว เอาไหมครับ ไปกันต่อเลย กระโดดขึ้นเจ้าหมูป่า จ้ำ เราต้องเล่นอย่างมีสตินะครับ ไม่งั้น เราจะตายเยอะไปแล้ว ชนลังตุบตุบ โอ้ย ทำไมกระโดดไม่ขึ้นเนี่ย สงสัยจะกินเยอะไปหน่อยตัวหนักนะครับ เอาไหมครับ จำ จำ จำอีกหนึ่งที let's go ไปเลย ชนลังตูมกระโดด ชน กระโดด หลบ ขวา ผ่านไปได้ด้วยดี เก็บตัวเพิ่ม ซ้าย ขวา โอ้ย มาถึงจุด checkpoint โอ้ย กระโดดจ้ำโอ้ยมีคนปาเลยครับระวังอย่าไปชนมันนะครับ ขวา โอ้ยพูดไม่ทันขาดคำ ไปกันต่อครับไม่ต้องมายักคิ้วหลิวตาเลยเจ้า Crash อ้าวขี่เจ้าหมูป่าฮอกวายไปเลย let's go ขวา ซ้าย ชนลังปังปังปังในตัวเพิ่มครับชนลังให้หมดโอเค ไปซ้ายกลับไปขวา โอ้ยมีหมูหันด้วยกระโดดหมูหันอะไรมาอยู่ในป่าเนี่ย ซ้าย อันนี้ไม่ต้องกระโดดครับ ต่อไปลบขวาโอ้ยไม่ทันชนหนาม กิ้งกระโลโทเลยเอาไหม เราไม่ยอมแพ้คนนี้ไม่ต้องมายักคิ้วเจ้าคลาส ไปก็ฮอกวายเลย let's go ขวา ซ้าย ชนลังให้หมด เพื่อที่จะเก็บลูกแอปเปิลนะครับ ซ้ายขวา หน้าหลังไม่เกี่ยวครับจัม ต่อไปเป็นหลบซ้าย อันนี้ไม่ต้องกระโดดนะครับมันจะ pattern เดียวกันนะครับ ขวา เรียบร้อย ข้างหน้านี่ต้องจัมครับจัมกระโดดน้ำอีกทีจัม หลบให้ดี โอเค โอ้โห ผ่านเจ้าคนป่า ทรงบ้าหัวบ้าบออะไรเนี่ยโอ้กลับไปที่ map เลยนะครับ warp ออกไปเลยครับเจ้า Crash โอเค ก็จบด่านฮอกวายเจ้าหมูป่าไปอย่าง เหนื่อยนิดหน่อยนะครับแล้ว ด่านหน้านะครับก็จะเป็นด่าน Native Fortress นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเกม Crash Bandicoot นะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับโอ้ย